Give up already. Too easy. What a mess.
ได้
Hail to the champion, baby!
เกมเกมปักเกมปัก เดี๋ยวเลยไหนปลา
มาดิ อ้อมไปรอเลย
กูมาทางนี้ละ เอาเสมผ้าเสมผ้า
เออ กูยิงอยู่ ได้ได้
First of many.
สาม
สามวิมีพุ
สองหนึ่งพูก่อน
จริงๆตีธรรมดาก็ได้เนี่ย
เออ
Too easy.
ไม่ต้องถึงกับพุเลยไอ้เหี้ย
ตันแล้วก็ให้มึงตีธรรมดา
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผม nonnea นะครับ วันนี้กับพี่โลฟินโง่ๆนะ คือฟินผมอยากเล่นนั่นแหละ เออ มาเล่นเป็นเอลเดอร์จอเกาะเลย ธรรมดา basic basic สายที่ดีที่สุดในโลก อืมสำหรับฟิน ดีกับผมนะ ผมผมชอบไง แต่เกมนี้ก็คงเป็นเอลเดอร์จอเกาะ บี เค บี ยืนยิงโง่ๆเลย กลัวขวดมาแล้วอ่ะบอล ข้างล่างเป็นเดโวซิมพรา กูดูดด้วยได้ไหมนะ มึงจะสามปะโอเคได้ มึงสามกูสี่อ่ะ
อะไร
ว่าถ้ามึงสามกูก็สี่อ่ะ
น่าจะสามสามดิ
ฟิน skill ก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อน พุยิงกระตุกยิงไกล ซูมแค่นั้นคาถาฟ้า ซูมตาย reset เออ แล้วซูมออกสองลูก อีกตัวหนึ่งสร้างเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์
เอาไอ้นี่นะดิวเลอร์นะรอบเนี้ย
เดโบเดโบอ้อม มึงต้องอ้อมทางนั้นไป อ้อมซ้ายไป
เฮ้ยเนี่ยแบบมืด
เฮ้ย เอาแม่งวะล่ะ โอเค กูยิงฟรีอยู่บอล มึงน่าจะไม่รอด มึงโดนกระซวกหน้าแน่นอน กูบังให้ เออ ได้ได้อย่างเงี้ย
เรียบร้อย
ยิงยิงยิงเดี๋ยวมาฆ่าตัวตาย เออ ได้แล้วได้แล้ว
Piece of cake.
กลับบ้านปะฝากเติมขวดเลยเด้อ
กลับมาดิตายดีกว่า
เออฆ่าตัวตายก็ได้ ไวดิ ตอนนี้ก็หาโกดมานะเพื่อน เอานี่วางไว้ก่อน
ศัตรูหายไป
เปรี้ยวว่ะ เป็นฟินนี่ต้องห้าว จริงๆฟิน
ขวดวางไว้ที่ป้อมนะ
ฟินนี่ไม่ต้องทำอะไรก็โดนหมายหัวเพื่อน
ขวด
ต่อให้โดนยับอยู่แล้วแม่งก็โดนอีก โดนย้ำๆงั้นแหละ แค่เป็นฟินคนก็ไม่ชอบแค่นั้นแหละ ผมก็ไม่ชอบ <laughs> มึงจะทำอะไร
เอาอีกเหี้ยลืม
จะ stack เหรอ อ่ะงั้น stack ไปก่อนก็ได้
What a mess.
เหี้ยลืมดึงดูบนอยู่เมื่อกี้
มันเล่นรอบมันก่อนปะล่ะ คีปเรากำลังมา
เออ จะฆ่ายังไงวะอยู่ไกลแล้วเนี่ย
ไม่รู้อะแต่กูมีโกดมาร์อะ เนี่ยมันเดินเข้าไปซื้อของเนี่ย เอาเดโวนะ
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย เอาไอ้เหี้ยนี้ก็ได้เนี่ย
อ้าว เออไอ้เฮียนี่ก็ เฮียมันก็คนละตัวเหมือนกันเออได้ได้กูยิงอยู่ แต่มึงไม่น่ารอดอ่ะบอล
รอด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 
โอเคสวย
Waste of time.
ปุ่ม
Five kill stud.
ไอ้ตรงกลางมันเล่นวะ
Too easy.
เออวิสเลยิงกระสุนราชฐานสายนั่นตายห่าเลยนั่นน่ะ
ระวัง
อ่ะเดี๋ยวผมเอา supply ติดไว้หน่อยนะเพื่อนแล้วเดี๋ยวก็เอลเดอร์เลย
มาเคนปืนเข้าหน้าเนี่ย
<laughs> เอาตัวปลอมใช่ไหมนะอ๋อตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอม
ปลอมอะไร
ว่านั่นตรงกลางตัวปลอมหรือตัวจริงวะตัวจริงอะ
ปลอมตายหมดแล้วไอ้เหี้ย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
อ๋อ ไอ้ที่เมื่อกี้วิทย์นี่วิ่งไปยิงกระสุนราชฐานนั่นตายเลยนั่นน่ะ
มันเดินหนีวิทย์ไง
ศัตรูหายไป
วิทย์ไม่มีรองเท้า
เออเดโวหายเพื่อนลืมบอก มันตายไป
ระวัง
ติดวาร์ปไว้บอลมีปะมีวาร์ปปะนะ
เออ
เออนี่มีเปล่า
กำลังซื้อมา ซื้อพร้อมของอ่ะ
เอาไว้วาร์ปบนถ้าบนไม่ไหว
ไม่น่าไม่เป็นไร
ได้อยู่อะ อ้าวไงตรงกลางมันตายหาแทนวะนะ
เออว่ะ ตบ เยอะ
One of your structures is under attack.
ฟินเล่นก็ต้องพึ่งเพื่อนนะเพื่อน อย่างน้อยก็ต้องแบบคอยช่วยนิดนึงอ่ะตัวมันไม่มีอะไรหนี แล้วตัวหน้าหมั่นไส้อยู่แล้วด้วย
มันอยู่บน กูนึกว่ากูเดินอยู่ตรงนี้โดนกระซวกหน้า
<laughs> กูวิ่งไปยิงกระตุกให้ โดนกัดไงสมมติโดนกัดนะวิ่งยิงกระตุกให้
อืมดวงถึงได้
เดโวอยู่บนบอลไปบนปะล่ะ
ตัวชิ้น
ไปไปบนปะไปบนปะ
ศัตรูหายไป
มา
มีอีกไหมผมมายังไม่มีแล้วหรอวะ
ศัตรูหายไป
เฮีย มาทำ
กี้กูเห็นสองสามตัว ข้างหลังน่าจะมีเมดอยู่เออเมดยะโยกไปกลางแล้วบอล
เฮ้ย
อ่าเฮ้ยกูล่อคีปแล้ว เร็วให้มันตวง
อย่าตี
น่าเรียบร้อยไม่ปล่อยไว้ตัวเพื่อนมันจะได้ไม่เกิด จบแล้วแฮมเมอร์กู
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
กลางโดนนะเอ้ยวิทโดนหนักว่ะ
ไงวิทย์โดนขนาดนั้นนน
ดันบนก่อน นี่ก็เอลเดอร์เลยนะเพื่อนมึงคิวเองได้ปะนะ กูวิ่งอยู่เพื่อส่งซูมไปหาได้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เอาวะ เม็ดเบนมาแล้วบอล
ระวัง
เออมีซูมไหมล่ะ
เรียบร้อยซูมแต่กูไม่ถึง กดมัดกดมัดนิดเดียวเท่านั้นโอ้โหไม่ถึงวะเฮีย
เหี้ยไม่ได้แล้ว
โอเคได้แล้วปะนะอ่ะงั้นผมซูมให้
I amaze myself.
เรียกว่าจะปล่อยนะเห็นว่าได้แล้วเออมีวาร์ปอยู่
มาล่างหน่อย
ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้
วาร์ปดิ
One of your structures is under attack.
วาร์ปเลยเหรอ
เออวาร์ปเลย
กูโดนดึงวะเนี่ย
มึงไปวาร์ปทำไอ้เหี้ยอะไรข้างหน้าน่ะ
<laughs> มึงก็แสดงว่าแบบกูใจมัน <laughs> เลือดมันร้อนไม่เหี้ยฟิน
ไอ้เหี้ยแล้วโดนดึงกูช่วยไม่ได้ด้วยนะจังหวะนั้นอ่ะ ตัววาร์ปก็ไม่มี
เยอะปะ กูอยากไปตัดรูมาบอล เดินตามมาเลยเดินตามมาเลยซื้อเอลเดอร์มาแล้วกู
ทำไม
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เทียบอยู่กลาง ไม่น่าซูมเลยเฮียเปลืองมานาด้วย กูให้แล้วอะ ลูกหมูอ้าวไอ้เฮียเสียงเฮียอะไรบ้างเต็มไปหมดเลยวะ ซิมผ้ามันดันล่างว่ะบอล
แต่ภาพมันจะเกิดแล้วเนี่ย
รู้มัน ผมจะเน้นสามนะเพื่อนเอาสามนำละตอนนี้เอาวะบอล กูโดนสอง
Bonafide badass.
มาดิมาดิปืนไฟลุกอะไอสัตว์
เออ อืม ตันสองรอบติดเลย
โอ้ยเฮียไม่ตายวะ มาหนาพอซูม สิบห้ามาหลัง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 
เอาไหม ตอนนี้
Bow down.
เมดอยู่เมดเอากู
เออ
ไอ้เหี้ยโคตรแรงไงไอ้สัตว์
บิงเลยไปเมด อ้าวเอลเดอร์มาวะ โอเคบิงไปเล่นอย่างนี้ก็ได้อยู่
Damn, I'm good.
มาดิกูยืนยิงเลยสัตว์
Easy. Unbelievable! No chance. Give up already.
เอลเดอร์พิฆาตอสูร เหี้ยอะไรเลย
เอลเดอร์วิชาตัวพ่อ
<laughs> เพราะว่าบอลเฮ้ยใจเย็นพวกใจเย็น
อะไรดี
กูรอจอเกาะเนี่ย
หาทางฟ้าเลยดีกว่า
จับไปดิ
ไม่เอาแท็บเล็ต
ไอ้เหี้ยแต่สนับก็อยากเล่นว่ะสนับมันมีวิ่งเร็วปะบวกวิ่งปะวะ
มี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 
เหรอ
อะไรสแต็กนะ บอกวิ่งเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง
เออเหี้ยเดี๋ยวค่อยเอาดีกว่าเอาจอเกาะสักเวลก่อน
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
มีเกฟเนี่ยที่แบบมีราศี เรียบร้อยก่อน
อะไรของกูเนี่ย
กูลังมากูลังมากูลังมา ไปเอาเกฟสวาปเกฟมาได้ไหม สวย
Unbelievable! Rise, my minion. Unbelievable! Give up already. Too easy.
กูออนบิวบี้บอๆแล้ว
กูได้แท็บเล็ตละ
โอ้ฟินนี่ถ้ามันได้ยิงฟรีนี่มันมันจริงๆได้แล้วเนี่ยจอเกาะเวลหนึ่ง
เจ้าเกาะหรือยังอ่ะ ยิงขี้แตก
เออ
ถ้ากูโดนวะ เวลหกโซโล่เวลสิบไม่ใช่มั้ง
<laughs> เวลหกจะซัดเวลสิบ
เอาแล้วเอาแล้วเวลสิบจะเอาคืนแล้ว
เมดอยู่กลางเอ้ยกูมา
เล่นไหมเล่นไหมนอน
เออเล่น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 เอาพูดหรือซูมดิ
เอาซูมดีกว่า กูตันให้
เฮ้ยเฮ้ย
กระตุกดิ
ยิงอยู่ไม่ติดเลยไอ้เหี้ยเออติดแล้วติดแล้ว
กระตุกเลย
Unbelievable! Give up already.
สิบห้าจะเข้ากู
Unbelievable! Too easy.
ตัวไหนวะ โอ้โหไม่ รอด
What a mess.
เฮ้ยเหี้ยรอด
ตัวนี้
มาดีสัตว์
อ้าวตัวจริงไล่มึงเหรอ
เออตัวจริงร้อยกูเอาดีอิมมอร์ทัล
Hail to the champions, baby!
เก็บเก็บตัน
มาดีมาดีเหี้ย
เฮ้ยตันให้
ไอ้เหี้ย
Give up already.
สุดยอดกล้วยทอดสองถุง
นี่
นี่อะไรได้อิมก่อนตายรอแล้วไอ้เหี้ย
ไอสัตว์กระตุกไม่กระตุกเลย
<laughs> เดี๋ยวนี้ผลักไม่โดน โหยบิงแบบน่าเกลียดแบบวิทย์อะ
เฮ้ยกูยืนไม่ได้
เนี่ยถ้ามีปืนได้ได้ได้เมดได้นะ อ่า <laughs> ทำเหี้ยมึงต้องเล่นไป
เดี๋ยวถีบมันหนี
กูลังไป เฮ้ยบิงป่ะเนี่ยเกฟเกฟพีเคนะ เอาละกูต้องระวังละ เอ้ยพีเคสองตัวว่ะ
กูจะไม่ใช้สวาปศูนย์สี่ห้านะ
เฮ้ยพีเคสองตัวเลยเว้ยบอล
ใครตัวเซมห้า
ไอซิมผ้าซิมผ้าซิมผ้าเอาแล้วเอาแล้วแม่งจับจ้องมันแม่งล็อกเป้ากับกูตัวเดียวแน่เลยเนี่ย
งานเลย
โหไม่ตายแล้ววะ
โอ้ยเหี้ย
มีอะไรวะบอล ถึงไหม
นี่นี่กูอย่างเกลียดเลยคลิปมันเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงไม่ถึง
อันนี้แล้ว
เอ้ยของตันมับ กูขอเม็ดหนึ่งดิเหี้ยเออ
เออ
เดี๋ยวว่าต้อง บี เค บี ก่อนเพื่อน
บอกเกตดีกว่าไม่ได้คาราฟ้าละ
ตัวล้วงเข้ามาแล้ว
เอาระยะดีกว่า
ที่เรียกว่าจะเอาสนับกูไม่เอาแล้ว บี เค บี
จะออกเลย
จอเกาะสามแล้ว บี เค บี เลยเลือกเอาวอล์กก่อนดีวะ
เออ
Laughable.
ฮู้แหละโบโบ อยู่ไหนล่างเหรอเออ
ส่งซูมไปให้ได้ไหมเนี่ยฮอนคูไป ปั้ง วิทวิท
วิทย์มึง
จ่ายเยอะไปเปล่า
เลือดเหลือ
Give up
วิทเลือดแค่นั้นไม่น่า
นิดเดียว
already.
ใช้อ่ะเพื่อน จริงถ้าจะยิงก็ยิงไปเลยก็ได้เลือดมันน้อยไป ไอ้เหี้ยเสี่ยงไอ้เหี้ยตีธรรมดาก็พอไอ้เหี้ย
เออกินเหล็กตีทีนี่คือตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูลั่นเลย
ปอบอลระวังนะ กูตัดรูนก่อนไอ้เหี้ยรูนบนวะเฮ้ยเกมมาเห็นปะ เข้ากู โอ้โหตายหายอ่ะมันเห็นกูได้ไงวะหวาดก็ไม่มี
ขนาดนี้
หรือปักพื้น
สุดยอดกล้วยทอดสองถุง
เนี่ยกูปักฟ้า
ฝากตรงไหน
ระวัง
หรือมันปักพื้นวะ
ระวัง
ป๊อกเด้งสองดอก
อ้าวกินเหล็กเก็บ
เฮ้ ยเล่นเล่นมันเล่นมันเล่น
ตัดเต็มบาทาโคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเป็น
Kiss my ass.
อวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
ขอเช็คหวาดส้มนะ ไม่เช็คหวาดฟ้า
เอาลองเช็คว่าดิ
หวาดฟ้ามีข้างบนนี่
หรอแล้วว่าส้มอยู่ไหน
ไม่รู้
กูก็คิดว่าแถวนี้ปะ ก็ไม่มี บี เค บี เลยเพื่อน <laughs> มันต้องงี้ ที่ผมจะวอล์กก่อนแหละแต่ว่าเขา พี เค มาสองตัวแล้วมาล้วงผมอะ ก็เลยว่า บี เค บี เลยละกัน ฆ่าเมดนะแม่บอล แต่เกมมันตายอยู่เนี่ยน่าหาเล่นสักหน่อยวะ เดี๋ยวโวก็ได้มาไม่ต้องสวาปกันนะลบเกาะให้กูก็พออะไรเฮีย เฮียไม่ทัน
กูไม่โดน
แล้วมันจะสวน กูว่าไอ้นี่มาแล้วไอ้นี่มาแล้ว เกมมา งั้นเกมสวาปไว้ให้กูแล้วกัน
เออ
เฮียแต่ก็ไม่อยากไว้ใจเท่าไหร่วะ
มึงอย่าดิ้นเยอะดิ
บนมันเล่นกันนะกูตัดรูก่อน ใจเย็นนะบอลมึงโดนเกมเองได้ไง รอบแบบวะน่ะ อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้กากป๊อกเด้งสองดอก
กูซูมมันไว้อะเจ็บนะน่ะ
ช่วยกูด้วย
กูโดดที่อะไรตายอ๋อโซแทบ
ปิ้น
เกมมันอยู่เกมมันอยู่เกมมันอยู่ เดี๋ยวกูเอาแม่งเลยไอ้สัตว์ โนโซแทบตาย
เออ
ตรงนี้มีแค่ฟ้าใช่ไหมปากข้างบนใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเก็บวิ่งมาแล้วไอ้เหี้ย
มันวิ่งวิ่งมาหามึงอ่ะมึงเห็นเยอะไปละ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เนี่ยมันต้องมีเว้ย
Rise, my minion.
ใช่ไหมมึงเห็นเยอะไปละ
ใช่ มันต้องมีมันต้องมีเนี่ยมันบิงมาเงี้ยแค่มันตรงไหน
แล้วมันบิงมาคือ
บิงมารู้ว่ากูอ่ะเออ
รู้ด้วยว่ามันอยู่ตรง โอ้เช็คตรงนี้เลยดิ
<laughs> ไอสัตว์โปยเหี้ย อ๋อหรือว่าหรือว่าหรือว่าตรงนี้ป่ะบอล
ระวัง
แถวแถวมุมเนี้ยอ้าวก็ไม่มีอะ ไอ้เหี้ยแม่งแค่งานวาดแค่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน แล้วเขาบิงมาหาผมเลยนะเพื่อน ยังไงมันก็ต้องมีวาดด้วย ไอ้ที่นี่นั่งอยู่หลังกูวะเนี่ย
มันเห็นจากตรงไหนวะ
<laughs>
สองรอบแล้วนะกูยังงง
เออ
มืออายดูให้
ไปเล่นกันไปเล่นกันปะข้างบนโดนกำลังไปกำลังไป เดโบบอลเอาดิ
Piece of cake.
อืมเหี้ยเดี๋ยวละ
โหดปะล่ะ
Give up already. Too easy.
ไอ้เหี้ยหายเลยสัตว์
เมดปะ เก็บอยู่กลาง เก็บมาหากูอ่ะบอลอยู่มุมมุมเนี้ยมุมเนี้ยมุมเนี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรไม่ทัน
ไอ้นู่นแล้ว
ซูมไปให้
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
ให้กูไปคีบีกันไหมได้สดชื่นจะได้นะ สามร้อย อันตีไปแล้วใช่ไหมเกฟอะ
เฮ้อ ไอ้เหี้ยกูยังหาไม่เจอเลยว่ะอะ
ไอ้เหี้ยพูดดูดิ นี่มันหวาดตรงไหนวะ ไอ้ที่นี่แม่งโป
โปรไม่โปรไม่รู้แต่เกมนี้กูรู้ว่าบันทึกอะเดี๋ยวกูไปเช็คก่อน
<laughs> เออมันไม่ได้บั๊กไงเปิดสิงคโปร์
เออ
มาปอนกูมี ยู เค บี แล้วไอ้ที่อยู่กลางเนี่ย
มึงมึงมึงลองแอบสักที่ดิแอบตรงนี้ดิเดี๋ยวกูเช็ควาดตรงนี้ให้ก่อน
ระวัง
ยังไง
กูอยากรู้มันจะบิงข้าวมึงหรือเปล่า
มี บี เค บี แล้วอ่ะ
Illusion.
อยู่ล่างแล้ว
อยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่างมาเล่นกลางมามาเล่นกลางมามาเล่นกลางมามามาเอากลางวิทย์มาเข้ากลาง เดินตามเลย
อื้อหือไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรวะน่ะ
Waste of time.
ได้โดนลบเกาะปะ
Give up already.
กูยังไม่ได้โดนเลยไอ้เหี้ย
มันไม่อะไร เองเดโบอะ
One of your structures is under attack.
สิบ หนึ่งสิบแปด เออ
ลองเกตนะ
มี บี เค บี อยู่
สวาปอยู่เออ วี เค บี หนี
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ถ้าไม่โดนดึงไปแดกนะ
เดี๋ยวเริ่มตายใช่ไหม
เอายืนมุมนี้ก่อน นี่นี่เก็บอยู่นี่ บิงเอ้ยปอนเฮ้ยมันจะเอาคีบปะวะ ไม่ต้องกดกูอะ
You've been vindicated.
กูรู้ไงไงมึงก็สเอ้ยมีมิกมีมิก กูนี่พูดรอเลย กูมีพีวีนะ
เออ
แต่โดนกัดได้อะ
กูมีแท็บเล็ตแต่ถีบมันไม่ได้ว่ะ ดิวเลอร์อ้าว
ได้อยู่ได้อยู่ยังไม่กดยังไม่โอ้โหสะท้อน ตายอยู่มั้ง
โอ้
ตายตายถ้าไม่โดดนะ เออ
Five kill stud.
เจอกู
ล่างปะล่ะบนก็ได้บนดีกว่าบนดีกว่าเพื่อนเพื่อนวาดไว้ กูมางี้นะกูเอาไฟแบนดีกว่า
ก็ถือไอเดินเช็คก่อนไอ้เหี้ยนี่รู้มากไอ้สัส
<laughs>
เดี๋ยว
Invisibility.
โอ้ยเหี้ย
กูไปดูรีเพย์ก็รู้อะ
<laughs>
ว่ามีหรือไม่มีอะ จังหวะนั้นอะ เปิดมุมมองแม่งด้วย
เปิดให้สว่างทั้งแมปอะนะ
ไม่ไม่ไม่เปิดแค่มุมมองมันแบบไปดูที่ตัวเอ้า
มีมิกอยู่นี่เนอะอยู่ล่างอยู่ล่าง
จะยิงกี้ทำไมวะ
วิทำอะไรยิงคีบอะ
เออ
จะกดดูมานาเปล่าเหมือนพี่กู
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
มีบาดส้มเอ้ยแต่กูวอล์กไม่เห็นนะแสดงว่าไม่เห็นกู เน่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  เดโวอะ
I amaze myself. Give up already.
ไปบอลเล่นกับฟินเลยกูวางข้างบนเนินไปเลยนะจะเอาไว้ดู
วิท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 
เออวิทวิทฟินเฮียเลยเนี่ยเป็นเฮียอะไรชอบติดพูดอย่างเงี้ย
อะไรปะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ได้นะกูอะ
Bonafide badass.
ตอนที่กูตันอะ
เออยิงอยู่
Give up already. Bow down. Too easy. Give up already.
เว็บมาแล้วนะ
เอออยู่กลางเห็นไหมนะ อ่ะ
เรียบร้อย
อ่ะโอเคเพื่อนเกมนี้ฟินไม่มีแล้วมากแล้วกันเอลเดอร์จะเกาะยืนยิงโง่ๆฟินโง่ๆนะ ไปบอมไปดูวัด <laughs> ไปแล้วผมฝากกดไลค์กด
เออ
subscribe เป็นใจผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ